สวัสดีค่ะ วันนี้แพทจะมารีวิวโรงแรมที่แพทพักอยู่ที่ นิวยอร์กนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่มานิวยอร์กพักที่โรงแรม Thompson Central Park นะคะ อยู่ใกล้ Central Park มาก ๆ เลยค่ะ สะดวก แล้วก็ไม่น่ากลัวเลยค่ะ เป็นย่านที่ ควรมาพักมากเลยค่ะ นี่สภาพห้องก็จะเป็นแบบนี้เป็น one king bedroom นะคะ เป็นห้องน่าจะเล็กสุดละค่ะของที่นี่ แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ นี่เป็นอย่างนี้ มี มอนิเตอร์สำหรับ control ด้วยนะคะว่าอยากได้อุณหภูมิประมาณไหน ในห้องข้างนอกห้อง ข้างนอกตึกอะค่ะ เป็นอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ ปรับระดับได้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เข้ามาก็จะเป็น ที่ทำกาแฟนะคะ มีน้ำ มี กาแฟให้นะคะ มีที แล้วก็มี ตู้เย็นตรงนี้ให้นะคะ น้ำนี่เขาเพิ่งเอามาแขวนให้หน้าห้องฟรีนะคะ เพราะว่า มี status เป็น Discoverist ค่ะ เขาก็เลยได้น้ำ2ขวดฟรีค่ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ มีหมอนสำรองข้างบน มีผ้าคลุมนะคะ แล้วก็มีตู้เซฟตรงนี้ เตารีดนะคะ บอร์ดรีดผ้านะคะ แล้วก็มีรองเท้า2คู่ ห้อง เรียกได้ว่าคุณภาพดีมากๆเลยค่ะ มีการตกแต่งอย่างสวยงาม โซฟานั่งสบายมาก มีที่นั่งตรงนี้อีกที่หนึ่ง มีรูปภาพตกแต่งอย่างนี้นะคะ นี่บรรยากาศ แล้วก็มีปลั๊กเสียบชาร์จได้นะคะ ทีวีนะคะ ถ้าจะสั่งอาหารก็สั่งได้ที่นี่ แล้วก็ กระติกน้ำแข็งนะคะ ก็มีการตกแต่งแบบนี้ อันนี้อยู่ชั้นที่ 21 นะคะ เกือบสูงสุดเลยของ โรงแรมนี้ แต่เสียดายหน่อย เป็นฝั่งที่ไม่เห็นอะไร มีแค่ตึกรอบๆ เอาไปดูห้องน้ำกันค่ะ นี่เป็นห้องน้ำ สะอาดเรียบร้อย ที่สำคัญอุปกรณ์ในห้องน้ำมาจากผลิตภัณฑ์ Bow Makers นะคะ เป็นค่อนข้าง Luxury เลยทีเดียว มีแชมพู conditioner แล้วก็ shower gel นะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีอีกที่หนึ่งเป็น body cream จาก Bow Makers นะคะ สบู่ แล้วก็มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆตรงนี้ที่ปั่นหูสำลีนะคะ นี่น่าจะเป็นสบู่ล้างมือ กระดาษทิชชู่สำรองนะคะที่เป่าผม ก็เป็นแบรนด์ปกติทั่วไป นี่แหละค่ะห้องที่ Thompson Central Park นะคะ recommend มาก ๆ เลยค่ะสำหรับที่อยู่แต่ราคาจะสูงนิดนึง ตกห้องละประมาณ 500 เหรียญนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงจะเข้าหน้าฤดูร้อนค่อนข้าง High Season นิดนึง แต่แพทใช้เป็น points นะคะ ประมาณคืนละ 25,000 points ถึง 29,000 points แต่ละวันจะไม่เท่ากันค่ะ อยู่ 5 คืน 6 วันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆโรงแรมนะคะว่าเขามี facility อะไรบ้างนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ตกแต่งสวยงาม มีโคมไฟ ก็มาดูลิฟต์ของโรงแรมกันค่ะ ลิฟต์ของโรงแรมจะมีมอนิเตอร์ให้กดข้างหน้าลิฟต์นะคะว่าอยากจะขึ้นชั้นไหน เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าให้ไปที่ลิฟต์ตัวไหน แล้วก็เข้าไปค่ะ
Serving floor, lobby.
นี่ก็เป็นที่นั่งรอของโรงแรมนะคะ ก็โซนของร้านอาหารค่ะ ถ้าใครมี status กับ Hyatt นะคะ Globalist ก็จะได้กินอาหารเช้าฟรีที่นี่ค่ะ ส่วนของบาร์นะคะ หลากหลายมากมายเลยค่ะ ก็อีกมุมหนึ่งของร้านอาหาร ก็มีซาลอนด้วยค่ะ เป็นของ Dry Bar Product นะคะ แล้วก็โซนฟิตเนสค่ะ Fitness and Spa ฟรีหมดนะคะ พวกนี้ แต่ ซาลอนไม่น่าฟรี มีอุปกรณ์ให้ออกกำลังกายเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ รวมถึง Peloton Bike ลู่วิ่งต่างๆ มี towel น้ำฟรีนะคะ แล้วก็ที่โรงแรมก็มีร้านอาหารลับชื่อ Joy Burger เป็นร้านอาหารชื่อดังค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe แพทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ